เซตหน้าคุณพิมพ์หันหน้าไปทางซ้ายเลยนะคะ ขยับนิดนึงค่ะ โอเคเลย เดี๋ยวพี่พิมพ์ลองดูรูปตรงนี้ก่อนนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยเซตถัดไปเราจะให้พี่พิมพ์อยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ริ้ว ลอย ลอยริ้ว ริ้วลอยริ้วลอยลอยริ้วลอยริ้วลอยลอยริ้วริ้วริ้วลอยลอยลอยริ้วลอยริ้วริ้วลอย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 ลอยลอยริ้วลอยริ้วลอยริ้วลอยลอยลอยริ้วลอยริ้วริ้วริ้วลอยลอยลอยริ้วลอย
พอเลยค่ะ คือริ้วรอยบนใบหน้าน้องมันกวนใจมากเลยอะค่ะ ผู้หญิงเท่ๆแบบเราทำงานหนักแล้วอย่าลืมดูแลผิวหน้าด้วย นี่เลยค่ะ นามุไลท์ SNAILWHITE Double Boosting Anti-Aging Serum เซรั่มนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ SNAILWHITE ที่ผสมผสานเซรั่มและ booster ในขวดเดียว ตัวเซรั่มและตัว booster เนื้อครีม เห็นไหมในขวดเดียวกันผสมผสานสองคุณค่าให้เป็นหนึ่งเดียว ลดเลือนริ้วรอยแล้วก็กระชับผิวเรียบเนียน เสริมประสิทธิภาพในการบำรุงให้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ สูตรสีทองช่วยกระชับผิวในขั้นตอนเดียว ใช้เวลาน้อยลงแต่สวยได้เร็วขึ้น ว้าว คืนความสนใจ ให้มาอยู่ที่ใบหน้าของคุณได้เหมือนเดิม หาซื้อได้ตามร้านสะดวกชั้นนำหรือช็อปสะดวกสะดวกเพียงโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ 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 สี่